คุณเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมครับ ว่าทำไมยิ่งเราขยัน ชีวิตกลับยิ่งลำบาก ตื่นก่อนไก่โห่ นอนดึกจนร่างแทบพัง สู้งานสารพัด แบกภาระจนหลังแอ่น แต่สุดท้าย เงินในกระเป๋ากลับว่างเปล่า เหมือนตักน้ำรดหัวตอ ที่ราดลงไปเท่าไหร่ ก็หายวับไปกับตา พอจะได้จับเงินก้อน ก็ต้องมีเหตุให้ต้องจ่ายออกไปแบบงงๆ เดี๋ยวคนในบ้านเจ็บป่วย เดี๋ยวรถเสีย เดี๋ยวข้าวของเสียหาย เหมือนมีใครมาเจาะรูกระเป๋าสตางค์ให้เงินทองรั่วไหลออกไปจนหมด ทั้งที่คุณเองก็มั่นใจว่า ตนเองไม่ได้เป็นคนฟุ่มเฟือย ไม่ได้ติดการพนัน เหล้ายาก็แทบไม่ได้แตะ เป็นคนทำมาหากินสุจริตคนหนึ่ง แต่ทำไม ความจนถึงยังวนเวียน คอยกัดกินความสุขของคุณและครอบครัว ไม่จบไม่สิ้นเสียที หลายคนโทษเศรษฐกิจ โทษดวงชะตา หรือโทษโชควาสนา แต่คุณเคยฉุกคิดไหมครับว่า สาเหตุที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่ไกลตัว และอาจจะเป็นสิ่งที่คุณมองไม่เห็น แต่มันติดตัวคุณมาข้ามปี โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียว สิ่งนั้นคือหนี้สงฆ์ หนี้ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีสัญญาในกระดาษ ไม่มีเจ้าหนี้มาทวงถามหน้าบ้าน แต่มีผลรุนแรงยิ่งกว่าดอกเบี้ยนอกระบบร้อยเท่าพันทวี เป็นไฟที่มองไม่เห็นที่คอยเผาผลาญโชคลาภวาสนา ปิดกั้นทางทำมาหากิน ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจม ยิ่งหาก็ยิ่งหมด เหมือนกับเรื่องราวของชีวิตผู้ชายคนหนึ่งที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังในวันนี้ เขาชื่อพี่ชัย ช่างรับเหมาผู้ขยันขันแข็ง หัวหน้าครอบครัวที่สู้ยิบตาเพื่อลูกเมีย ผู้ชายที่ใครๆในหมู่บ้านต่างก็ชื่นชมว่าเป็นคนดี ชอบเข้าวัดทำบุญ ช่วยเหลืองานสังคมไม่เคยขาด แต่ใครจะรู้ล่ะครับว่า ภายใต้ภาพลักษณ์คนสู้งานนั้น พี่ชัยกำลังถูกไฟบรรลัยกัลป์ที่มองไม่เห็น เผาผลาญความสุขจนมอดไหม้ ในเวลานี้ เขากำลังนั่งกุมขมับอยู่กลางบ้านที่มืดสลัว ท่ามกลางใบแจ้งหนี้ และเสียงร้องไห้ของคนในครอบครัว ความหวังพังทลายจนเขาเกือบจะคิดสั้น ทั้งหมดนี้เพียงเพราะความไม่รู้ในอดีต ที่เผลอไปหยิบจับเศษอิฐเศษไม้ หรือของเหลือใช้ในวัดติดมือกลับมา โดยคิดว่านั่นเป็นเพียงแค่ขยะที่ไม่มีค่า หารู้ไม่ว่า นั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะ ที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ลองเปิดใจฟังเรื่องราวของพี่ชัยให้จบนะครับ เพราะบางทีเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องของคุณอยู่ก็ได้ และคำตอบในเรื่องเล่านี้ อาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญ ที่จะช่วยปลดล็อกชีวิตที่ติดขัด ให้คุณกลับมาลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งครับ
ย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณ 3-4 ปีก่อน ในวันที่แสงแดดแผดเผาจนแทบจะมองเห็นอายร้อนเต้นระริกอยู่บนพื้นดินลูกรัง ที่วัดป่าท้ายหมู่บ้าน บรรยากาศเต็มไปด้วยฝุ่นผงจากการก่อสร้าง เสียงเครื่องจักรทำงานดังกระหึ่มสลับกับเสียงตะโกนสั่งงานของหัวหน้าช่าง พี่ชัยในวัย 40 ต้นๆ รูปร่างสันทัด ผิวเกรียมแดดบ่งบอกถึงความตรากตรำทำงานหนัก แกกำลังยืนเท้าสะเอว ใช้ผ้าขาวม้าผืนเก่าเช็ดเหงื่อที่ไหลย้อยเข้าตา สายตาคมกริบของแกไม่ได้จับจ้องไปที่องค์พระประธานในโบสถ์ แต่กลับจดจ้องไปที่กองไม้เก่าคร่ำครากองมหึมา ที่ถูกรื้อลงมาจากศาลาหลังเก่า ซึ่งกองระเกะระกะอยู่ข้างเมรุเผาศพ ไม้พวกนั้นแม้สภาพภายนอกจะดูผุพัง มีตะปูขึ้นสนิมตอกคาอยู่ระเกะระกะ แต่เนื้อในของมันคือไม้สักทองอย่างดี ไม้เก่าแก่ที่อยู่คู่กับวัดมานานหลายสิบปี พี่ชัยขยับเท้าเข้าไปใกล้กองไม้นั้น ใช้เท้าเขี่ยดูท่อนไม้ท่อนหนึ่ง ก่อนจะหันไปเรียกไอ้จอด ลูกน้องคนสนิทที่กำลังกวาดเศษปูนอยู่ไม่ไกล เฮ้ย ไอ้จอด เอ็งมาดูนี่สิวะ จอดรีบวางไม้กวาดแล้ววิ่งเหยาะๆเข้ามาหา มีอะไรหรือพี่ชัย เรียกซะเสียงดังเชียว เอ็งดูไม้พวกนี้สิ พี่ชัยชี้ไปที่กองไม้ด้วยแววตาเป็นประกาย นี่มันไม้สักทองทั้งนั้นเลยนะเว้ย หลวงพ่อท่านจะรื้อทิ้งจริง ๆ หรือวะ เสียดายของชะมัด จอดเกาหัวแกรกๆ มองตามนิ้วลูกพี่ไป ก็คงงั้นแหละพี่ เห็นพระอาจารย์ท่านบอกว่า จะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้โล่ง จะได้เทปูนทำลานจอดรถใหม่ พวกไม้ผุๆพวกนี้ ท่านคงให้พวกเราขนไปทิ้ง หรือไม่ก็เอาไปเผาถ่านกระมัง คำว่าเผาถ่านทำให้พี่ชัยหูผึ่งขึ้นมาทันที แกทำหน้าเหมือนคนเห็นของมีค่าถูกทิ้งขว้าง ความคิดเสียดายของเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ผสมปนเปกับความโลภที่ซ่อนรูปมาในคราบของความประหยัด เผาถ่านบ้านป้าเอ็งสิไอ้จอด ของดีขนาดนี้ พี่ชัยบ่นอุบอิบ พลางก้มลงใช้มือลูบเนื้อไม้สักๆ สายตาของแกเริ่มจินตนาการไปไกล แกนึกถึงเล้าไก่ที่บ้านที่หลังคามันรั่วเป็นรูโหว่ เวลาฝนตกทีไร ไก่ของแกต้องหนาวสั่นเปียกปอนน่าเวทนา แกนึกถึงทางเดินหลังบ้านที่เฉอะแฉะเป็นโคลนตม ถ้าได้ไม้พวกนี้ไปปูทำทางเดิน คงจะเดินสบายเท้าไม่น้อย แถมไม่ต้องเสียเงินซื้ออิฐซื้อปูนสักบาท ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวของพี่ชัยอย่างรวดเร็ว ก็วัดทิ้งแล้วนี่หว่า ถ้าเราไม่เอาไปก็กลายเป็นขยะ เป็นฟืนเป็นไฟไปเปล่าๆ เอาไปใช้ประโยชน์ยังได้บุญกว่าปล่อยทิ้ง ความคิดเข้าข้างตัวเอง มันช่างหอมหวานและสมเหตุสมผลเสมอในยามที่เราอยากได้อะไรสักอย่าง พี่ชัยหันซ้ายหันขวา มองหาพระสงฆ์องค์เจ้า ประจวบเหมาะกับที่หลวงพี่ก้อง พระลูกวัดรูปหนึ่งเดินจีวรปลิวผ่านมาพอดี ท่าทางท่านกำลังเร่งรีบจะไปดูงานช่างที่หลังโบสถ์ พี่ชัยไม่รอช้า รีบตะโกนเรียกทันที หลวงพี่ครับ หลวงพี่ นิมนต์หยุดประเดี๋ยวครับ หลวงพี่ก้องชะงักฝ่าเท้า หันมามองด้วยสีหน้าเรียบเฉย เหงื่อกาฬไหลเต็มใบหน้าของท่านเช่นกัน ว่าไงโยมชัย มีอะไรหรือเปล่า อาตมากำลังรีบ ช่างปูนรออยู่ทางโน้น คือกองไม้ตรงนี้ครับ หลวงพี่ พี่ชัยชี้มือไปที่กองไม้เจ้าปัญหา ที่กองอยู่ข้างเมรุนั่นนะครับ เห็นมันเกะกะทาง หลวงพี่จะให้ผมขนออกไปทิ้งเลยไหมครับ สังเกตดีๆ นะครับ คำถามของพี่ชัยมันแฝงความนัยที่คลุมเครือ แกถามว่าขนไปทิ้ง ไม่ได้ขอตรงๆ ว่าขอเอาไปใช้ หลวงพี่ก้องซึ่งกำลังใจจดจ่ออยู่กับงานก่อสร้าง ท่านไม่ได้พิจารณาถ้อยคำนั้นให้ละเอียด ท่านเพียงแค่อยากให้พื้นที่มันโล่งเตียนตามคำสั่งเจ้าอาวาส จึงพยักหน้าส่งๆ ไป เออ เออ จัดการให้เรียบร้อยเลยโยมชัย เคลียร์ให้เกลี้ยงนะ อย่าให้รกหูรกตา อาตมาฝากด้วย จะเอาไปไว้ไหนก็ไป ขอให้มันพ้นๆ ทางก็พอ
สิ้นเสียงอนุญาตของพระ หัวใจของพี่ชัยก็พองโต รอยยิ้มกว้างปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่เปื้อนฝุ่น แกยกมือไหว้ท่วมหัว สาธุครับหลวงพี่ ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมจัดการให้เรียบ ไม่ให้เหลือรกวัดเลยครับ หลวงพี่ก้องเดินจากไปแล้ว ทิ้งไว้แต่พี่ชัยที่หันมามองไอ้จอดด้วยแววตาของผู้ชนะ เห็นไหมไอ้จอด ข้าบอกแล้ว ของเหลือใช้พระท่านไม่เอาหรอก ท่านอนุญาตแล้ว เอ้า มัวยืนบื้ออยู่ทำไม รีบมาช่วยข้าขนขึ้นรถกระบะเร็วเข้า เดี๋ยวค่ำมืดจะมองไม่เห็นทาง ไอ้จอด แม้จะรู้สึกตะขิดตะขวงใจอยู่นิดๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างเตือนลึกๆ ในใจว่า ของวัดนะพี่ จะดีเหรอ แต่ด้วยความที่เป็นแค่ลูกน้อง และเห็นพระท่านพยักหน้าแล้ว ก็เลยได้แต่เอออห่อหมกตามไป ครับลูกพี่ เดี๋ยวผมช่วยยก โห หนักเหมือนกันนะเนี่ยไม้พวกนี้ ทั้งสองคนช่วยกันแบกไม้สักเก่า ไม้กระดานแผ่นหนา และเศษอิฐเศษปูนบางส่วน ทยอยขนขึ้นท้ายรถกระบะคันเก่าของพี่ชัย เสียงไม้กระทบกระบะเหล็ก ดังตึง ตึง ตึง สะท้อนก้องไปทั่วบริเวณลานวัดที่เงียบสงบ
ทุกครั้งที่พี่ชัยยกไม้ขึ้นพาดบ่า แกไม่ได้รู้สึกถึงความหนักอึ้งของน้ำหนักไม้เลยแม้แต่น้อย แต่กลับรู้สึกเบาสบายใจ รู้สึกเหมือนคนโชคดีที่ได้ลาภลอย ลาภปากแท้ๆ วันนี้ประหยัดเงินค่าซ่อมเล้าไก่ไปได้หลายพันเลยเว้ย พี่ชัยพึมพำกับตัวเองอย่างอารมณ์ดี ขณะที่มือหยาบกร้านลูบไล้ไปตามเนื้อไม้เก่าๆนั้น หารู้ไม่ว่า สิ่งที่แกกำลังแบกขึ้นรถ ไม่ใช่แค่ไม้เก่าไร้ค่า แต่มันคืออริยทรัพย์ของสงฆ์ คือศรัทธาของชาวบ้านที่เขาถวายไว้เพื่อสืบทอดพระศาสนา ทุกเสี้ยนไม้ ทุกอณูของเนื้ออิฐ มีเจ้าของคือสงฆ์ส่วนรวม และวินาทีที่ล้อรถกระบะของพี่ชัยหมุนเคลื่อนตัวผ่านประตูวัดออกไป พร้อมกับไม้เต็มคันรถ โดยที่จิตใจของแกคิดว่า นี่คือของของกูแล้ว วินาทีนั้นเอง พันธนาการที่มองไม่เห็นที่น่ากลัวยิ่งกว่าโซ่ตรวนใด ๆ ในโลก ก็ได้เริ่มรัดรึง ผูกมัดดวงชะตาของพี่ชัยเอาไว้ เงาทะมึนแห่งหนี้สงฆ์เริ่มแผ่ปกคลุมเหนือหลังคารถกระบะคันนั้น ตามติดแกกลับไปถึงบ้าน โดยที่พี่ชัยยังคงฮัมเพลงลูกทุ่งอย่างสบายอารมณ์ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยว่า ความหายนะได้เริ่มต้นนับถอยหลังแล้ว ณ วินาทีนี้
เวลาผ่านไป เหมือนจะรวดเร็ว แต่สำหรับพี่ชัยแล้ว มันเหมือนตกอยู่ในนรกที่ยาวนานชั่วกัปชั่วกัลป์ หลังจากวันที่พี่ชัยขนไม้เก่าและอิฐหักจากวัดเข้ามาในบ้าน ช่วงเดือนแรก ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติดี เล้าไก่ใหม่ที่สร้างจากไม้สักทองของวัดดูสวยงามแข็งแรง ทางเดินหลังบ้านที่ปูด้วยอิฐมอญเก่าจากโบสถ์ก็ดูคลาสสิก ใครมาเห็นก็ทักว่าสวย พี่ชัยยิ้มแก้มปริ ภูมิใจในความหัวไวของตัวเอง แต่แล้วสัญญาณเตือนภัยเงียบก็เริ่มดังขึ้น เริ่มจากเรื่องเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่มีอะไร ไก่ในเล้าที่เคยออกไข่ดก อยู่ๆ ก็หยุดไข่ไปดื้อๆ บางตัวยืนซึน ขนร่วง และทยอยล้มตายลงวันละตัวสองตัว โดยไม่มีบาดแผล ไม่มีหมามากัด ไม่มีโรคระบาด มันนอนตายตาค้างเหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัวก่อนสิ้นใจ พี่ชัยพยายามปลอบใจตัวเองว่า คงเป็นเพราะอากาศเปลี่ยน หรือไม่ก็อาหารเป็นพิษ แกไม่ได้เอะใจเลยว่า สัตว์เดรัจฉานนั้นมีสัญชาตญาณพิเศษ พวกมันรับรู้ถึงกระแสของร้อนที่แผ่ออกมาจากเนื้อไม้ที่ทำเล้าของมัน ไม้ที่เจาะจงถวายไว้เพื่อค้ำจุนศาสนา เมื่อนำมาค้ำจุนสัตว์เดรัจฉาน มันจึงกลายเป็นกรงขังแห่งความวิบัติ
ต่อมาไฟแห่งหายนะเริ่มลามจากเล้าไก่เข้ามาสู่ตัวบ้านและกระเป๋าสตางค์ของพี่ชัย งานรับเหมาที่เคยล้นมือ อยู่ๆก็เงียบหายไปเหมือนคลื่นกระทบฝั่ง ลูกค้าที่ตกลงราคากันดิบดี พอถึงวันจะเซ็นสัญญาก็เปลี่ยนใจยกเลิกดื้อๆ อ้างเหตุผลร้อยแปด บางเจ้าที่พี่ชัยเข้าไปทำงานเสร็จแล้ว ก็เบี้ยวค่างวดสุดท้าย ตามทวงเท่าไหร่ก็ไม่ได้ ได้แต่คำด่าทอกลับมา เงินเก็บที่เคยมีสำรองไว้ในบัญชี เริ่มถูกดึงออกมาใช้ทีละหมื่น 20,000เพื่อหมุนเวียนในบ้าน แต่หมุนเท่าไหร่ก็ไม่พอ เพราะมันมีรูรั่วที่มองไม่เห็นเกิดขึ้นรอบทิศทาง รถกระบะคู่ใจ คันที่ใช้ขนไม้มาจากวัดนั่นแหละครับ จู่ๆก็เกเร วันดีคืนดีสตาร์ทไม่ติด เข้าอู่ซ่อมหมดเป็นหมื่น ออกมาขับได้2 วัน เกียร์พัง ซ่อมเกียร์เสร็จหม้อน้ำรั่ว ซ่อมแล้วซ่อมอีกจนช่างที่อู่ส่ายหน้า บอกว่า พี่ชัย ผมว่ารถพี่มันแปลกๆนะ ซ่อมตรงนี้ไปพังตรงนั้น เหมือนมันไม่อยากวิ่งให้พี่แล้ว คำพูดของช่างทำให้พี่ชัยเริ่มขนลุก แกเริ่มสังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่ขับรถคันนี้ แกจะรู้สึกหนักอึ้งที่บ่า เหมือนมีคนนั่งทับอยู่บนหลังคาเก๋ง หรือบางทีหางตาก็เหลือบไปเห็นเงาดำๆนั่งอยู่ที่กระบะท้าย ในตำแหน่งเดียวกับที่เคยวางกองไม้วัด ความเครียดเริ่มกัดกินจิตใจ บรรยากาศในบ้านที่เคยอบอุ่น เริ่มร้อนระอุเหมือนเตาอบ พี่ชัยกลายเป็นคนหงุดหงิดง่าย ทะเลาะกับเมียเช้าเย็น เรื่องเงินทองที่ไม่พอใช้ เสียงหัวเราะหายไป เหลือแต่เสียงถอนหายใจและเสียงก่นด่าโชคชะตา และจุดที่พีคที่สุด จุดที่ทำให้พี่ชัยแทบจะเสียสติ คือเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัว เมียของแกที่เคยแข็งแรงสู้งาน อยู่ๆก็ล้มป่วยด้วยอาการประหลาด ปวดเมื่อยตามเนื้อตัวเหมือนมีใครเอาไม้มาทุบตี ปวดลึกเข้าไปในกระดูก ไปหาหมอที่โรงพยาบาล ตรวจเลือด เอ็กซเรย์ สแกนสมอง หมอกลับบอกว่าไม่พบความผิดปกติ ร่างกายปกติดีทุกอย่าง แต่เมียแกกลับลุกจากเตียงแทบไม่ไหว ร้องโอโดยด้วยความเจ็บปวดทุกคืน เงินก้อนสุดท้ายที่กอดไว้แน่น ต้องถูกควักออกมาจ่ายค่ารักษา ค่ายา ค่าหมอผี ค่าสะเดาะเคราะห์ หมดไปกับความพยายามยื้อชีวิตปกติให้กลับคืนมา แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจม ในคืนหนึ่ง เป็นคืนเดือนมืดที่ฝนฟ้าคะนองหนักหนา เสียงฟ้าร้องคำรามกึกก้องจนบ้านสั่นสะเทือน พี่ชัยนอนไม่หลับ แกพลิกตัวไปมาด้วยความกลัดกลุ้ม เสียงเมียนอนครางฮือฮืออยู่ข้างๆด้วยความเจ็บปวด
ทันใดนั้น แกก็ได้ยินเสียงกุกกัก ดังมาจากหลังบ้าน ตรงบริเวณเล้าไก่ เสียงเหมือนมีคนกำลังเดินย่ำลงไปบนพื้นไม้ เอียด อาด เอียด อาด หนักแน่น ชัดเจน พี่ชัยใจหายวาบ คิดว่าขโมยเข้าบ้าน แกคว้าไฟฉาย แข็งใจลุกขึ้นเดินย่องไปที่หน้าต่าง แง้มม่านออกดู แสงไฟจากฟ้าแลบสาดส่องลงมาที่หลังบ้าน ภาพที่พี่ชัยเห็นทำให้แกต้องยกมือขึ้นปิดปาก ขาแข้งอ่อนแรงจนแทบทรุดลงกับพื้น ไม่มีขโมย ไม่มีคน แต่สิ่งที่แกเห็นคือ เล้าไก่ที่ทำจากไม้วัด มันดูบิดเบี้ยวผิดรูปในเงามืด และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ แกเห็นเงาดำทะมึนสูงใหญ่ ยืนตระหง่านอยู่เหนือเล้าไก่นั้น เงานั้นสูงเสียดฟ้า มือขนาดยักษ์ใหญ่กำลังกดทับลงมาที่หลังคาเล้าไก่ และดูเหมือนจะกดทับลงมาที่ตัวบ้านของแกด้วย ความรู้สึกเย็นยะเยือกแล่นพล่านไปทั่วไขสันหลัง แต่ในความเย็นนั้นกลับมีความรู้สึกร้อนเหมือนไฟเผาแทรกซึมมา พี่ชัยสัมผัสได้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่เรื่องปกติ นี่ไม่ใช่แค่ดวงซวย แกถอยหลังกรูด กลับมานั่งพิงกำแพงห้อง หายใจหอบถี่ เหงื่อกาฬไหลพรากผสมน้ำตาลูกผู้ชาย ในหัวของแก ภาพเหตุการณ์เมื่อ 3 ปีก่อนฉายชัดขึ้นมาเหมือนดูหนังม้วนเดิม ภาพที่แกยืนชี้มือสั่งลูกน้องให้ขนไม้ที่วัด ภาพที่แกรู้สึกกระหยิ่มยิ้มย่องว่าได้ของฟรี คำพูดของคนแก่คนเฒ่าที่เคยเตือนลอยๆ ว่า ของวัดตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ แต่ใครเอาไป มีแต่บรรลัยวายวอด เสียงก้องในหัวตะโกนซ้ำๆ ว่า มึงเอาของกูมาทำไม มึงเอาของกูมาทำไม พี่ชัยยกมือขึ้นกุมหัว ร้องตะโกนออกมาอย่างสุดกลั้นท่ามกลางเสียงฟ้าร้อง พอแล้ว กูกลัวแล้ว กูไม่เอาแล้ว คืนนั้นเป็นคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของพี่ชัย แกนั่งตัวสั่นงันงกอยู่มุมห้อง รอคอยแสงแรกของวันใหม่ ด้วยความหวังเดียวที่เหลืออยู่ว่า จะต้องหาทางเอาของร้อนนี้ออกไปจากชีวิต ก่อนที่มันจะเผาผลาญลมหายใจสุดท้ายของแกและครอบครัว แต่คำถามคือ แกจะทำยังไง ในเมื่อไม้นั้นถูกตอกตะปู สร้างเป็นเล้าไก่ อิฐนั้นถูกปูฝังลงไปในดินจนแน่นหนาแล้ว การจะรื้อออกจะช่วยล้างอาถรรพ์ได้จริงหรือ หรือว่ามันสายเกินไปแล้ว วินาทีนั้นแกมืดแปดด้าน จนกระทั่งแกนึกถึงใบหน้าของหลวงพ่อรูปหนึ่งที่แกเคยเห็นใน YouTube หลวงพ่อที่สอนเรื่องกฎแห่งกรรมและการชำระหนี้สงฆ์ ความหวังริบหรี่จุดประกายขึ้นมา แกต้องไปหาคำตอบ ต้องไปหาวิธีแก้ ไม่อย่างนั้นชีวิตนี้คงพังพินาศย่อยยับไม่มีชิ้นดี รุ่งเช้าวันใหม่ พี่ชัยตัดสินใจรวบรวมความกล้า พาตัวเองไปกราบหลวงพ่อเจ้าอาวาสที่วัดเดิม เล่าความจริงทั้งหมดให้ท่านฟังทั้งน้ำตา และนั่นเองคือวันที่แกได้ตาสว่าง
จากเหตุการณ์ของพี่ชัย ตรงกับคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง ที่ท่านได้เมตตาเตือนลูกหลานไว้เสมอว่า เรื่องของสงฆ์หรือหนี้สงฆ์นั้น เป็นเรื่องละเอียดอ่อนและมีโทษหนักมาก ทำไมถึงหนักรู้ไหมครับ เพราะของในวัดไม่ว่าจะเป็นอิฐ หิน ดิน ทราย หรือแม้แต่เศษไม้หักๆ เมื่อมีผู้ถวายเข้ามาในเขตพุทธาวาสแล้ว ย่อมตกเป็นของสงฆ์โดยส่วนรวม เป็นสมบัติของพระศาสนา ไม่ใช่ของพระรูปใดรูปหนึ่งที่จะยกให้ใครก็ได้ตามใจชอบ การที่เรานำของสงฆ์ไปใช้ส่วนตัว แม้จะขอแล้ว หรือเห็นว่าเป็นของทิ้งแล้ว แต่หากไม่ได้ชำระหนี้คืนให้ถูกต้อง จิตเราจะติดหนี้สงฆ์ทันที ผลของกรรมนี้จะปิดกั้นโชคลาภอย่างรุนแรง ทำมาหากินไม่ขึ้น เหมือนมีกำแพงกั้นเงินกั้นทอง และที่น่ากลัวคือ หากตายไป มีสิทธิ์ลงนรกขุมลึก หรือเกิดเป็นเปรตเฝ้าทรัพย์ แต่ทุกปัญหาย่อมมีทางออกครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านได้ให้วิธีชำระหนี้สงฆ์เอาไว้ เพื่อช่วยเหลือลูกหลานที่พลั้งเผลอ ซึ่งพี่ชัยก็ได้นำไปปฏิบัติ จนชีวิตค่อยๆ พลิกฟื้นกลับมาได้ หากคุณกำลังสงสัยว่าตัวเองอาจจะมีหนี้สงฆ์ติดตัว หรือชีวิตติดขัดทำอะไรก็ไม่ขึ้น ลองทำตามขั้นตอนนี้ดูนะครับ ข้อที่ 1 ขอขมาพระรัตนตรัย ให้คุณไปที่หน้าพระประธานในโบสถ์ หรือต่อหน้าพระพุทธรูปที่บ้านก็ได้ จุดธูปเทียนบูชา แล้วตั้งจิตอธิษฐาน กล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัยว่า กรรมใดที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ทั้งเจตนาและไม่เจตนา ทั้งที่รู้และไม่รู้ โดยเฉพาะเรื่องการหยิบจับของสงฆ์ ข้าพเจ้าขอขมาและสำนึกผิดนับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้อที่ 2 ชำระด้วยทรัพย์ วิธีที่ง่ายและตรงไปตรงมาที่สุด คือการนำเงินไปหยอดตู้บริจาคที่เขียนว่า ชำระหนี้สงฆ์ ตามวัดต่างๆ หลวงพ่อบอกว่า เราไม่รู้หรอกครับ ว่าอดีตชาติเราเคยเอาอะไรของวัดมาบ้าง อาจจะเป็นหินสักก้อน ทรายสักเม็ด ดังนั้นให้เราตั้งใจถวายเงินจำนวนหนึ่ง จะมากจะน้อยตามกำลังศรัทธา แต่ให้ตั้งจิตว่า เงินจำนวนนี้ขอชำระหนี้สงฆ์ทั้งในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าจะให้ดี หลวงพ่อเคยแนะนำว่าให้ทำสังฆทานชุดใหญ่ หรือถวายปัจจัยร่วมสร้างวิหารทาน จะได้อานิสงส์แรง ช่วยตัดกรรมหนักให้เบาบางลงได้เร็วขึ้น
ข้อที่ 3 สร้างพระชำระหนี้สงฆ์ สำหรับใครที่รู้สึกว่าติดขัดหนักจริงๆ หรือต้องการสร้างกุศลใหญ่เพื่อปลดเปลื้องภาระทางใจ หลวงพ่อแนะนำให้ร่วมบุญสร้างพระพุทธรูปหน้าตัก 4 ศอก ซึ่งถือเป็นพระชำระหนี้สงฆ์ อานิสงส์ของการสร้างพระใหญ่นั้นมหาศาล สามารถรองรับและทดแทนหนี้สงฆ์ที่เราเคยติดค้างมานับกัปนับกัลป์ได้ หลังจากพี่ชัยได้นำตามคำแนะนำ แกก็รื้อเล้าไก่ไม้สักนั้นทิ้ง นำไม้ไปคืนวัด และหมั่นไปทำบุญหยอดตู้ชำระหนี้สงฆ์ทุกวันพระ เชื่อไหมครับ ว่าไม่นานนัก ความร้อนรุ่มในบ้านก็ค่อยๆ เย็นลง อาการป่วยของเมียก็ทุเลา งานการเริ่มมีเข้ามา แม้จะไม่รวยเปรี้ยงปร้างทันที แต่ชีวิตของแกก็มีความสุข นอนหลับเต็มตื่น ไม่ต้องผวาเห็นเงาดำอีกต่อไป ท่านผู้ฟังครับ เรื่องกฎแห่งกรรมไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่มันคือเรื่องของเหตุและผล วันนี้ลองสำรวจดูนะครับ ว่าเราเคยเผลอหยิบของวัดติดมือมาไหม ยืมของวัดแล้วลืมคืนหรือเปล่า หรือเคยไปตักน้ำใช้ไฟวัดฟรีๆ โดยไม่เคยหยอดตู้ช่วยค่าไฟเลยหรือไม่ เรื่องเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ คือรูโหว่ของชีวิตที่หลายคนมองข้าม อย่ารอให้ชีวิตพังพาบเหมือนพี่ชัยแล้วค่อยแก้ครับ เริ่มต้นวันนี้เลยครับ เพียงแค่คุณมีจิตสำนึกที่บริสุทธิ์ รู้จักขอโทษ และรู้จักตอบแทนบุญคุณพระศาสนา ประตูแห่งโชคลาภและความสุข ก็พร้อมจะเปิดต้อนรับคุณอีกครั้ง
สุดท้ายนี้ หากท่านผู้ฟังเห็นว่าเรื่องราวของพี่ชัยมีประโยชน์ และอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างธรรมทานที่ยิ่งใหญ่ ผมฝากกดติดตามช่องกิ่งก้านสติ กดหัวใจ และที่สำคัญที่สุด ฝากกดแชร์คลิปนี้ส่งต่อให้กับคนที่ท่านรัก หรือแชร์ลงในโซเชียลของท่าน เพื่อเป็นการเตือนสติ และบอกบุญให้เพื่อนมนุษย์ได้ระวังเรื่องหนี้สงฆ์กันนะครับ การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวงครับ ใครที่มีประสบการณ์เรื่องกฎแห่งกรรม หรือเคยเจอเหตุการณ์คล้ายกับเรื่องนี้ พิมพ์คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมรออ่านเรื่องราวของทุกท่านอยู่ครับ พบกันใหม่ในเรื่องเล่ากฎแห่งกรรมตอนต่อไป ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม มีสติเป็นเครื่องคุ้มครองใจ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ